ใครที่ได้ลองอ่ะคือติดใจกันมาก ไม่คิดว่าการนอนหลับเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่หลวงสำหรับใครหลาย ๆ คน ปัญหามันจะตามมาเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวพรรณสมอง ระบบภูมิคุ้มกันต่าง ๆ ในร่างกาย คือมันเป็นแบบโดมิโนเลยถ้าเกิดว่าล้มที่การนอนหลับอะทุกอย่างมันก็ล้มตามไปหมดเลยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะเขาจะมาช่วยให้การนอนหลับอะเรา deep ขึ้น มีคุณภาพมากขึ้น เป็นกลุ่มโปรไบโอติกนะคะ ที่มันจะไปจับที่ลำไส้ แล้วก็ปล่อยตัว GABA กับเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสงบสุข คลื่นสมองก็สงบร่างกายเราก็ค่อย relax แล้วก็หลับ deep ลงไปในที่สุด หรือใครที่มีปัญหา panic ซึมเศร้า วิตกกังวล เครียดเนี่ยสามารถรับประทานได้เลย เพราะว่าคลื่นสมองอ่ะมันเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ทุกคน ตัวนี้นะคะ ใครที่ได้ลองทานอ่ะพอทานไปปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่กูนอนหลับนะทุกคนต้องเข้าใจแบบนี้ก่อน พอเราเอาหัวลงหมอนปุ๊บอ่ะมันจะเป็น feel ที่แบบว่าเฮ้ยสมองมันไม่มันไม่ได้คิดอะไร มันจะรู้สึกว่าป๊อกไปเองอ่ะปกติถ้าตื่นปุ๊บแล้วมันจะหลับยากใช่ปะแต่พอทานตัวนี้เข้าไปอะค่ะ มันหลับได้อีก อีแบบมีปัญหาโรคเครียดพอลองทานรู้สึกว่าเอ้ย มันคลายความวิตกกังวลลงนะอีฟทานตัวนี้มาตลอดเลยนะ แล้วก็หยุดทานไปเพราะว่าไม่มีของค่ะ ของขาดนะคะ จนสั่งมาอีกล็อตหนึ่งซึ่งก็ได้แค่ ห้าพัน กล่อง หนึ่ง กล่องมี สิบ ซอง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้แล้วเป็นกลุ่มโปรไบโอติกมาช่วยให้การนอนหลับมีคุณภาพอย่างแท้จริง สามารถทักไปสอบถามได้ที่เวลเนอร์ทุกท่านเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นสมาชิกด้วย มีราคาลดไปอีก ใครกดทันมาบอกด้วยนะ โชคดีมากนะคะ เพราะว่าคนรอเยอะมาก wellnight อยากให้ลองค่ะ